ตอนนี้ค่ะกฎหมายพยายามจะให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นอิสระจากรัฐบาลค่ะซึ่งเรื่องนี้จะเป็น ปัญหาแล้วก็เป็นอุปสรรคสำคัญมากๆในการแก้ไขปัญหาทางด้านเศรษฐกิจค่ะเพราะว่านโยบายทางด้านการคลังถูกใช้งานเพียงด้านเดียวมาตลอดแล้วก็ทำให้ประเทศของเราเนี่ยมีหนี้ที่สูงมากขึ้นแล้วก็สูงเพิ่มมากขึ้นทุกปีจากการตั้งงบประมาณที่ขาดดุลค่ะ ถ้านโยบายการเงิน ที่บริหารโดยธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ยอมที่จะเข้าใจ แล้วก็ไม่ยอมให้ความร่วมมือประเทศของเราจะไม่มีทางลดเพดานหนี้ได้เลยค่ะ
วันนี้รัฐมนตรีคลังคนใหม่ก็เดินทางเข้าทำงานที่ทำเนียบค่ะก็ต้องตอบคำถามทั้งเรื่องของแนวทางในการผลักดันเงินดิจิทัลรวมไปถึงปัญหาความเห็นต่างระหว่างรัฐบาลกับธปท.นะคะรัฐมนตรีก็มองว่าคนกันเองทั้งนั้นค่ะเห็นต่างกันก็เป็นเรื่องปกติแต่ต้องมองปลายทางเดียวกันคือการสนับสนุนนโยบายของรัฐค่ะ
ผมมองเป็นเรื่องปกตินะครับ <laughs> ก็เป็นทั้งหน้าที่และความรับผิดชอบของผมร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับที่เราจะทำงานร่วมกันเอางี้ดีกว่านะครับ เพื่อจะผลักดันให้เครื่องจักร2เครื่องนะครับไม่ว่าเราจะผลักดันทั้งนโยบายการคลังนะครับแล้วก็นโยบายการเงิน ให้สอดคล้องกันนะครับเดินไปในทิศทางเดียวกันแต่ก่อนจะเดินทางได้เราต้อง ตกผลึกและทำความเข้าใจก่อนว่า ปัญหาที่แท้จริงคืออะไร นะครับเพื่อที่ อันนั้นแน่นอนฮะเป็นหน้าที่อยู่แล้วนะครับเป็นหน้าที่จะต้องคุยกันนะครับเป็นหน้าที่ต้องคุยกันครับ
มองเป็นเรื่องยากไหมคะที่จะพูดคุยกันนะคะมองเป็นเรื่องยาก
ก็ ปกติผมก็เป็นการคุยและผมเชื่อมั่นนะท่านผู้ว่าเราก็ดูกันด้วยข้อเท็จจริงด้วยเหตุและผล ประกอบกับจริงๆแล้วก็ในอดีตนะครับก็เคยสัมผัสกันบ้างนะครับ ในช่วงที่อยู่ภาค ธุรกิจธนาคารนะครับก็คงจะน่าจะคุยกันแล้วก็ไปในแนวทิศทางที่ใกล้เคียงกันได้ด้วยเหตุและผลครับ
ความเป็นอิสระของธนาคารกลางทั่วโลกเป็นหลักการที่เกิดขึ้นมานานแล้วค่ะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้การเมืองของประเทศนั้นๆเข้าไปแทรกแซงการตัดสินใจนโยบายทางการเงินและสำหรับประเทศไทยมีการปรับแก้กฎหมายธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะผ่านพระราชบัญญัติธนาคารแห่งประเทศไทย 2551 ค่ะหลังจากที่มีเหตุการณ์ครั้งใหญ่เกิดขึ้นในทางเศรษฐกิจและอีกครั้งหนึ่งก็คือเรื่องของการล้มละลายของสถาบันการเงินในปี 2540 ค่ะการเกิดหนี้ที่ต้องบริหารจัดการร่วมกันระหว่างรัฐและธนาคารแห่งประเทศไทยยังดำเนินมาจนถึงวันนี้ก็คือหนี้กองทุนเพื่อการฟื้นฟูและการพัฒนาระบบสถาบันการเงินค่ะซึ่งปัจจุบันยังคงเหลืออยู่อีกราวๆ 600,000 ล้านบาทจาก 1.4 ล้านล้านบาทนะคะหนี้ก้อนนี้เป็นส่วนหนึ่งที่กำลังมีกระแสข่าวเกิดขึ้นว่ารัฐบาลอาจจะอยากโยกไปให้ธนาคารแห่งประเทศไทยรับผิดชอบค่ะเพื่อที่จะเพิ่มรูมหรือว่าช่องว่างเพดานหนี้สาธารณะให้มีช่องว่างทางการคลังให้มากขึ้นให้รัฐบาลสามารถขยับทำอะไรได้มากขึ้นค่ะแต่ก็จะมีผลต่อเรื่องของความน่าเชื่อถือของธนาคารแห่งประเทศไทยในทันทีอยู่เหมือนกันนะคะธปท.มีกรอบเงินเฟ้อเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการทำงานเพื่อที่จะดูแลเศรษฐกิจให้มีความสมดุลทั้งในระยะปานกลางและระยะยาวค่ะโดยที่จะต้องคำนึงถึงเสถียรภาพความน่าเชื่อถือของประเทศนะคะท้ายที่สุดอย่างกรณีที่เคยเกิดวิกฤตสถาบันการเงินเราก็จะเห็นแล้วนะคะว่าธนาคารแห่งประเทศไทยนโยบายทางการเงินก็จะเป็นเครื่องมือประคองเศรษฐกิจได้อีกขาหนึ่งถ้ามันมีปัจจัยท้าทายอะไรเข้ามาค่ะเพียงแต่ว่าในเวลานี้ค่ะสิ่งที่รัฐบาลในฐานะผู้บริหารประเทศก็ต้องให้ความสำคัญไม่แพ้กันก็คือความเดือดร้อนระยะสั้นของประชาชนค่ะโจทย์ท้าทายอยู่พอสมควรแล้วก็รออยู่มากด้วยโดยเฉพาะกับการแก้ไขหนี้ภาคครัวเรือนที่รัฐบาลมองว่าธนาคารแห่งประเทศไทยควรจะมองเห็นความจำเป็นในระยะสั้นเหมือนกันจะต้องลดดอกเบี้ยลงมาเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนนะคะ เรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยค่ะหรือว่าปัญหาเศรษฐกิจของไทยในเวลานี้มันคืออะไรกันแน่คงต้องพูดกันกลมๆแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมว่าคนชนชั้นกลางกำลังได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจค่ะคุณผู้ชมคงจะคุ้นหูว่าการส่งออกเนี่ยเป็นเครื่องจักรเป็นรายได้ที่สำคัญการส่งออกของไทยเนี่ยรวมไปถึงการผลิตสินค้าด้วยนะคะมันหดตัวค่ะตัวเลขของภาคการส่งออกที่เปิดเผยล่าสุดพบว่าหดตัวต่อเนื่องมาตลอด 18 เดือนที่ผ่านมาค่ะทีนี้มูลค่าการส่งออกก็หายไปกว่า 10% สาเหตุมาจากสงครามมาจากความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์กฎกติกาการค้าใหม่ของโลกที่กีดกันสินค้าที่ทำให้เกิดคาร์บอนทำให้โลกร้อนแล้วก็ยังเจอสินค้าจากจีนที่ตอนนี้เขาทุ่มตลาดอาเซียนอยู่ค่ะทำให้สินค้าที่ไทยเคยผลิตแล้วก็ขายในอาเซียนได้มันไปไม่ไหวขายไม่ได้ค่ะที่เคยผลิตแล้วขายให้กับคนไทยด้วยกันได้ปรากฏว่าสู้ราคาสินค้าจีนที่ทะลักเข้ามาไม่ได้เลยค่ะภาคธุรกิจเนี่ยลดการผลิตลงไปกว่าครึ่งหนึ่งแล้วนะคะคุณผู้ชม ดังนั้นผลที่ตามมาคืออะไรก็คือพอในจ้างของคุณผู้ชมเขารายได้ลดลงเขาก็ต้องมาจำกัด OT ค่ะนั่นแหละค่ะต้นเหตุเลยค่ะคนชนชั้นกลางกำลังเผชิญปัญหานี้อยู่เพราะกว่า 70% ของคนชนชั้นกลางมองว่า OT คือเงินสำหรับผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรสินเชื่อต่างๆทำให้ถ้าธนาคารลดดอกเบี้ยลงมาคนชนชั้นกลางเขาก็รู้สึกว่าหายใจหายคอกันได้มากขึ้น ภาคธุรกิจที่มีวงเงินสินเชื่อ OD ต่างๆก็น่าจะรู้สึกได้ว่าอ๋อประเทศเรากำลังเป็นดอกเบี้ยขาลงนะก็น่าจะตัดสินใจในแผนธุรกิจต่างๆได้มากขึ้นค่ะความทุกข์ร้อนนี้มันเกิดขึ้นท่ามกลางการแสดงผลประกอบการของธนาคารหลายแห่งที่เป็นขาขึ้นค่ะก็เลยทำให้เกิดคำถามเรื่องของบทบาทธนาคารแห่งประเทศไทยในแง่มุมความรู้สึกของประชาชนอยู่ไม่น้อยแต่เมื่อถามว่าธปท.ควรจะต้องทำอะไรบ้างไหมในมุมนักวิชาการที่ทำงานด้านนโยบายการเงินก็เชื่อว่าธนาคารแห่งประเทศไทยทำแล้วใช้วิธีการเฉพาะเจาะจงไปที่กลุ่มเปราะบางใช้วิธีที่เหมาะสมคือการปรับโครงสร้างหนี้ค่ะ
ลดดอกเบี้ยเนี่ยนะฮะลดดอกเบี้ยลงไปเนี่ยในส่วนหนึ่งแน่นอนแหละว่าจะช่วย คลายปัญหาของอัตราดอกเบี้ยสำหรับผู้ที่มีหนี้สินนะฮะแต่ต้องอย่าลืมว่ามีอีกด้านหนึ่งสำหรับผู้ฝากเงิน
ค่ะ
นะฮะก็ดอกเบี้ยเงินฝากก็อาจจะลดลงไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการแก้ปัญหากลุ่มเปราะบางครัวเรือนที่มีความเปราะบางอย่างมากเนี่ยเครื่องมือที่เหมาะสมเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นเรื่องของนโยบายอัตราดอกเบี้ยในภาพรวม
อืม อืม
แต่ว่ามันควรจะเกี่ยวข้องกับการดำเนินนโยบาย ที่ลงเจาะเฉพาะจุดลงไป
อืม
ว่ากลุ่มเปราะบางเนี่ย มีการช่วยเหลือได้ไหมนะฮะทีนี้เนี่ยถ้ามองตรงนี้เราจะเห็นว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็มีการ เรียกว่า active มากในการ coordinate นะฮะระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้เนี่ย เพื่อที่จะแก้หนี้ให้ยั่งยืน ก็คือมีการปรับโครงสร้างหนี้
ใช่ครับผมมองในสองประเด็นครับประเด็นแรกก็คือ ทาง รัฐบาลอาจจะมองว่าตัวอัตราดอกเบี้ยมันสูงเกินไปหรือว่าอาจจะไม่สูงมากแต่ว่าควรจะลดลงมาหน่อยได้ไหมเพราะว่า ในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยคนเดือดร้อนและหนี้ครัวเรือนสูงนะครับ อันนี้เข้าใจได้ครับแต่ว่าการลดอัตราดอกเบี้ยก็จะมีผลที่ตามมาเหมือนกันนะครับคือถ้าดอกเบี้ยลดลง
ค่ะ
ภาระหนี้ลดลงจริงครับแต่ว่าอาจจะมีคนก่อนหนี้มากขึ้น
อืม
แล้วก็สองคือ พอดอกเบี้ยลดลงคนก่อนหนี้มากขึ้นโดยเฉพาะหนี้ระยะสั้นผ่านสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยมันอาจจะไปกระตุ้นกำลังซื้อแล้วก็ถ้าเกิดกระตุ้นกำลังซื้อมันจะส่งผลต่อค่าครองชีพที่สูงขึ้นแล้วรัฐบาลเองมีนโยบายจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำด้วยซึ่งมันจะไปกระทบกับค่าครองชีพทางอ้อมอยู่แล้วการลดดอกเบี้ยตอนเจอภัยแล้งกับกำลังจะกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านนโยบายต่างๆรัฐบาลเขาก็มองว่าถ้าช่วยกันตอนนี้มันน่าจะทำให้เกิดการฟื้นคืนขึ้นมาได้เหมือนสองคนตั้งใจจะสร้างบ้านที่ดีเหรอครับเพียงแต่ว่าดูกันคนละมุมแค่นั้นเองนะ
ความเห็นต่างที่เกิดขึ้นทำให้มีความไม่สบายใจว่าสิ่งที่รัฐบาลกำลังทำอยู่กำลังจะหมายถึงการหาทางออกให้กับช่องว่างทางการคลังโดยเฉพาะกับเรื่องของการผลักดันที่มาของเงินดิจิทัลหรือไม่นะคะหนึ่งในเงินที่จะต้องเอามาใช้ก็คือเงินของธนาคารธกส.นั่นเองนะคะซึ่งในเวลานี้เนี่ยก็ยังอยู่ระหว่างการยื่นปรึกษากฤษฎีกาตามคำแนะนำของแบงก์ชาติว่าจะเอามาใช้ได้หรือไม่ค่ะเท่ากับว่าถ้านี่เป็นเพียงแค่หนึ่งในข้อสันนิษฐานหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าจริงหรือไม่แต่คล้ายกับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้ทั้งรัฐและธนาคารแห่งประเทศไทย ต่างก็มีความต้องการปลายทางเดียวกันคือการดูแลสภาพเศรษฐกิจค่ะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยการสื่อสารการแก้ปัญหาบนความเห็นต่างที่เกิดขึ้นที่ยังทำให้ประเทศมีความน่าเชื่อถืออยู่ควรจะเป็นอย่างไร ลองฟังจากผู้เชี่ยวชาญค่ะ
โดยทั่วไปในตามกฎหมายเนี่ยนะฮะมันก็เป็นเรื่องปกติที่ ซึ่งกฎหมายก็เขียนเอาไว้นะฮะว่า รัฐมนตรีคลังและผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็จะมีการจัดพูดคุยกันนะครับให้มีการพูดคุยกันเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็น หรือการมองภาพเศรษฐกิจซึ่งกันและกันอยู่แล้วโดยปกติ นะซึ่งในการทำงานร่วมกันเนี่ยก็คงจะต้องมานั่งดูว่าข้อมูลเศรษฐกิจเนี่ย
ค่ะ
ในมุมความคิดเห็นต่อแนวโน้มเศรษฐกิจระหว่างทางฝั่งของรัฐบาลเนี่ยกับฝั่งของธนาคารประเทศไทยเนี่ยมีจุดไหนที่ เหมือนกันจุดไหนที่ต่างกัน นะครับมันก็ต้องหาจุดต่างเหมือนกันจะแสวงหาจุดร่วมเหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าจะเอา ซิมบับเวครับประมาณต้นปี 2000 เนี่ยประธานาธิบดีโรเบิร์ตมูกาบีเนี่ยเคยบอกให้ ธนาคารกลางพิมพ์เงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจครับหลังจากนั้นเนี่ยเงินเฟ้อเนี่ยเพิ่มขึ้น เขาต้องใช้คำว่าอะไรดี เป็นล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าแต่นั่นคือสถานการณ์สุดโต่งนะครับจนสุดท้ายในระบบเศรษฐกิจก็ล้มลงไปครับเวเนซุเอลาปี 2010 ครับแม้แต่เยอรมันก่อนสงครามโลกครั้งที่2หรือว่าจะเป็นอาร์เจนตินาช่วงประมาณสักปี 2000 เนี่ยหลายๆครั้งที่รัฐบาลเข้าไปแทรกแซงกระบวนการของแบงก์ชาติในการเพิ่มเงินปรับอัตราดอกเบี้ยอะไรที่มันแตกต่างออกไปมันมักจะจบไม่สวยนะครับมันก็จะเป็นบทเรียนจากช่วงนั้นแหละครับบอกมาว่าหลังจากนั้นเนี่ยโดยเฉพาะช่วง
อืม
30 ปีที่ผ่านมาว่าความเป็นอิสระของแบงก์ชาติถึงสำคัญนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราเองก็ได้รับบทเรียนช่วงต้มยำกุ้งปี 2540 ที่แทบจะทำให้เรา ลำบากทางการเงินแล้วก็เศรษฐกิจหนักพอสมควรเลยครับว่ากระบวนการทำงานของแบงก์ชาติถ้าไม่เป็นอิสระไม่เป็นมืออาชีพมากพอ มันส่งผลร้ายต่อเศรษฐกิจได้ยังไงบ้างครับ